ครับก็สวัสดียามแลงๆครับผมสุภูสุคนครับ มื้อนี้ก็เลาะทงเลาะทาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม นี่ครับรอบกบนะครับ กับเหยื่อปลาเข็งพี่น้องครับผมปลาเข็งที่ไปใส่ได้นะครับ ลองมาดักกบเบิ้งนะครับผม แถวนี้เพิ่นเกี่ยวเขาน้ำ อเจาะไอแจะนะครับผมฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าเขานะครับเนาะ คิดว่าน่าจะมีกบพี่น้องครับผมก็เลยลองมาใส่เบิ้ง ฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าเขา ฝั่งหนึ่งก็เป็น น้ำ เจาะแอะแจะ นี่มองน้ำไหล แบบนี้ก็ใส่ได้นะครับผมนี่น้ำไหลอยู่ กบมักหากินแบบนี้แหละ ถ้ามันมีนะครับผม บางเทียกับบ่มี เดาบ่ถือคือกัน กวดเป็นแฟนจังเลยครับผม น้อยนะครับผม ปกซ้ำนี่แหละ นี่ครับผม น้ำไหลอยู่ แถวนี้ว่าที่ใส่ไว้จาก3หลังครับผม นี่ลำเทียกบมันก็อยู่ในป่าแบบนี้ครับผม ยามเมื่อคืนมันก็ออกมาหากิน มองเป็นแปลนแบบนี้ นี่ในคลองน้ำเขาเจาะนี่ก็วางได้ครับผมนี่ วางมองได้ วางพุ่นดีกว่าครับผมพุ่น มุมคณะเลยครับ ให้มันดิ้นอยู่นี่ ลังเทียกะ งูไซนะครับผม มากินปลาคือกัน ตกซ้ำนี่แล้วครับผม ถามเขา นี่มองเป็นแปลนน้ำไหลจังสิครับมันมักมีกบนะครับ น้ำไหล เนี่ยน้ำไหล เดี๋ยววางไว้นี่หลังนึงนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวกบมันถือกินปลาหรือว่าได้ยินเสียงปลาดินมันก็ที่ เข้ามานะครับเนาะ เนี่ยมองน้ำไหลจังซี่ละกบมันมักมานะครับ ผมคิดว่าหลังนี้ทรงคืออยู่ครับผม ถ้ามันมีกบอยู่แถวนี้นะครับมันน่าจะมาหากินแถวนี้แหละ ฮะหมานบ่หมานยังไงก็ล้อรุ่นมื้อเช้านะครับผม เหลือหลายหลังอยู่เดี๋ยวผมเฝ้าใส่ให้มันแล้วครับผม พอกัน ตอนเช้าเลยนะครับ มาสิหมานบ่ ครับก็สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม มายามรอบกบนะครับเนาะสำหรับเช้านี้พามาดักกบ หลังหนึ่งผมใส่ไว้ในคลองนี่ เดี๋ยวเบิ่งหลังในคลองนี่ก่อนครับผม มีอย่างบ่ อีปูคือหลายแท้ บ่ดิ้น <laughs> โอ้ย งูใสอีหลีพี่น้องเอ้ย หลังนี้ กบกับพวกเขาแล้วงูเขา งูกับอีปูนะครับ หลังแรกบ่มัน หลังที่สองอยู่พูน ที่ผมใส่ให้เบิ้งนะครับ อันนี้น้ำไหลอยู่นี่นะครับ ก็เลยดักไว้นี่ น้ำคุ้นๆนะครับผม นี่น้ำคุ้นครับผมคิดว่าน่าจะมีกบนะครับผม คือผมมีเสียงดิ่น นี่บ่ โอ้มีอยู่ครับผม นี่ตัวหนึ่ง สองตัวพี่น้องครับผม นี่ได้การ ไก่ปูนะครับ ท้องไข่ยังลองเลย สองตัวครับหลังนี่ กบน้อยนะครับ เบิ่งมันกินปลาเข็ง ท้องไข่ เอาได้ปนแล้วครับผม หลังนี้เขาสองตัว หลังหนึ่งอยู่หมอง เงียบเลยครับผม อุ้ยงูเข่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละอุปสรรค <laughs> การหาอยู่หากินงูไซนี่ครับมันหลายครับผมแถวนี้ นี่ถ้างูเข่านี่กบบ่เข่านะครับ ปลาเข็งก็หายเบิดอีปูกินเบิด ใส่เบ็ดกะ กินเบ็ดใส่รอบใส่ไซกับเขาไซครับผมงูอันนี้นะ หากินปลาคือกันเอาไปหลังต่อไปครับผม มีอย่างบ่หลังนี้ น้ำคุณอยู่เด้ครับนี่ มีบ่ น้ำคุณอยู่นะครับลองเบิ่ง นี่ครับผมกบน้อย นี่ ไปบ่เป็นเลย อิ่มปลาเข็งนะครับเนี่ยเพื่อนน่ะ เป็นกบรุ่นใหม่ครับผม เนี่ย รุ่นนี้ ปลาเข็งเก็บก่อน เอา เดี๋ยวปน3ตัวแล้วครับ ปลาเข็งนี่ก็เอาไปปล่อยใส่อีกก็ได้ครับผม ไปขังไว้ก่อน โอ้ยน้ำไหลก็เก่าครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี้ หลังนี้เป็นจังได ใส่เบิ่งเมื่อวานนี่แหละ น้ำใส จริงๆเลยครับ <laughs> โอ้ยปู เบิ่ง มีกบบ่ บ่มาครับผม มีแต่อีปู กินปลาเค็งเบิดเกลี้ยงนะครับเนี่ย โอ้ย ปลาเค็งบ่เหลือจากโต ก้างก็บ่เหลือเอ้าไปจังไดวะ กบลงห้วยลงหนองเบิดละบ่นี่ครับ บ่ค่อยถึกปานใดนะครับปีไก่นี่วางไว้จังใดก็ถึกนะครับ ปีนี้นี่กำลังใส่เที่ยแรกนะครับ ข้าแต่ไป แล่น หาเห็ดเนาะครับเนาะบ่ได้มาดักกบให้พี่น้องเบิ่งครับผม เที่ยนี้เป็นเที่ยแรกเลย หลังนึงอยู่แจคณะพูนครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งครับ มีอย่างบอกพี่น้องเอ้ย เงียบแท้ กบบ่หลายนะครับแถวนี้ โอ้ย บ่มาเลย นี่ปลาเข็งอยู่ครบนะครับ เก็บ หลังนึงอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่หม่องใด พูนครับผม เงียบคือกัน โอ้ยมันตีปูบ้างโอ้ผม ปูขึ้นหลายเนี่ย อายะเลยโอ้ยเต็มไซส์เต็มรอบครับผม โอ้ยกบปกล้าเขาแล้วแบบนี้สิ ไอ้ปูก็ปนได้ครับ เสร็จแล้ว โอ้นี่ครับ ข้างทางนี่หลังนึงน้ำขุ่นๆ นี่บ่ มีแต่ปู โอ้มีครับผม นี่ อันนี้ตัวใหญ่ นี่ฮะ โอ้ปลาเข็ง กินจนเหลือตัวเดียวนะครับเนี่ย ปลาเข็งใส่สี่หาตัวมันกินไปเลยครับ ฮะ ได้อีกแต้มหนึง นี่ โอ้ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับอันนี้ อ่ะมัน หลังนึงอยู่หม่องกอหญ้าพูนครับผม เบิ้งนะครับ มีอย่างบ่ ไอ ใบไม้แตกอยู่นะครับนะใบไม้ที่ผมปกไว้ น้ำขุ่นอยู่เลย โอ้ดินแล้วพี่น้องครับผม ดินแล้ว งาน สองตัว มา หลังสุดท้ายนะครับ กบน้อยสองตัวครับผม เนี่ย เอาได้กินอยู่ ปลาเค็งเรืออยู่ตัวหนึ่ง กบน้อย กบรุ่นใหม่ครับผม กบใหญ่บ่ทันเลยปีนี้ โอ้ยกินปลาเค็งจนอิ่มนะครับเนี่ย ตัวหนึ่ง ใส่ไว้ข้างทางนี่ถือสองหลังเลยครับผมใส่ไว้สองหลังนะกบน่าจะเริ่มลงห้วยครับผมฟังทางนี้เป็นห้วยนะครับเป็นห้วยเป็นคลองครับผม แล้วเมื่อคืนน่าจะหากิน ทั้งในนานี่ครับผม ผมไปใส่บ่ถือหมองครับผม มาใส่เลาะข้างห้วยนี่น่าจะได้รุ่นกว่านะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผม ได้ 5-6 ตัวอยู่นะครับเนาะ อันนี้อีปู กบเฮาโดดออกได้ละ เป็นกบปีนี้แล้วครับผมกบรุ่นใหม่นะครับเนาะได้ทั้งหมดนี่6 ตัวครับผม อ่ะพอได้ปนพอได้ออมพอได้ขวอยู่นะครับเนี่ย กบ นี่ตัวทองไข่ๆครับผมกินปลาเค็ง อ่ะหมานอยู่ครับผม กับรอบ10 หลังนะครับเนาะเหยื่อปลาเข็งที่เขาไปใส่ได้นั่นแหละรอบ10 หลังนะครับผม ใส่บ่ค่อยถึกมองปานใดครับหรือว่ากบมันเบิดกับบ่ฮู้นะครับ กบเพิ่นกระดักหลายคือกันนะครับคนหาขายเพิ่นกระดัก โอ้ยรอบ เต็มรถซาเล้งเลยครับเพิ่นหาขายนะครับเนาะเฮาหาพอได้อยู่พอได้กินดัก10 หลังก็ถือว่าได้กับเขาอยู่ครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับเนาะบ่หมานปานใดครับแต่ว่าก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผมพอได้กับเขาอยู่ครับ ออมใส่ผักย่างหลายก็ใส่ประมาณ 2-3 ตัวก็อ่อมได้เมนูหนึงแล้วครับป่นกับป่นจาก2ตัวพี่น้องครับผม นี่ฮะกับข้าวบ้านเฮาหากินง่ายๆนะครับเนาะกินบ่หลายครับผม นี่ฮะ6ตัวนี่ก็ถือว่าโอเคละพอได้อยู่พอได้กินผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาใส่ใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ กลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ ไปกลับบ้านครับผม